เสียงอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้าเล่มที่สี่ บทที่สามสิบห้า ตอนที่หนึ่ง ขอให้เธอจงกล้าหาญในการมุ่งต่อไปข้างหน้า ไม่ใช่ท้อแท้หมดกำลังใจ นีน ผมอยากทำให้ทั้งหมดนี้กลายเป็นความจริง เป็นความจริงในประสบการณ์ของตัวเอง บทสนทนานี้ประกอบไปด้วยภูมิปัญญาอันลึกซึ้งที่สุด ยอดมากๆ มันคือเครื่องเตือนใจในช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ ทั้งยังมอบเครื่องมืออันทรงพลังบางอย่างให้กับผม รวมไปถึงเรื่องความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง จากอีกมิติหนึ่งกับมนุษย์ทั้ง สิบหก หัวข้อ ที่จะเป็นป้ายบอกทางในการเดินทางทางจิตวิญญาณของตัวผมเอง ซึ่งทั้งหมดนี้ผมเข้าใจกระจ่างแล้ว แต่ทว่าสิ่งที่ผมต้องการในตอนนี้ก็คือ การรู้และเข้าใจถึงแนวคิดเรื่องการตื่นรู้และความก้าวหน้าของเราในฐานะเผ่าพันธุ์ที่ไม่ใช่เป็นแค่วิมานในอากาศที่อาจฟังดูดี แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเราที่เป็นคนทั่วๆไปไม่อาจทำตามได้ ผมไม่อยากกลับไปทำเรื่องตามปกติหรือเรื่องเดิมๆอีกต่อไปแล้วเมื่อการสนทนานี้จบลง พระองค์ครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าต่อไป ผมมีแค่ประสบการณ์ของตัวเองเท่านั้นที่ให้พึ่งพิง ดังนั้นผมจึงมักจะรู้สึกท้อแท้นิดหน่อยในช่วงเวลาแบบนี้ แม้ว่าผมจะได้รับแรงบันดาลใจจากความเป็นไปได้เหล่านั้น ในขณะเดียวกัน ความเป็นไปได้เหล่านั้นก็ทำให้ผมท้อถอยเช่นกัน พระองค์เข้าใจใช่ไหมครับ พระเจ้า แน่นอนว่าฉันเข้าใจ แต่ถ้าเธอมีเพียงแค่ประสบการณ์ของตนเองเท่านั้นให้พึ่งพิงเพื่อไปต่อ เธอควรที่จะมีกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมนะ ไม่ใช่ท้อถอยหมดกำลังใจ บทที่ สามสิบห้า ตอนที่สอง ความเข้าใจได้เข้ามาแทนที่การให้อภัยในจิตใจของเหล่าคุรุ นีน ไม่เห็นจะเข้าใจเลยครับ ผมเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ใช่พระพุทธเจ้า ไม่ใช่พระคริสต์ ไม่ใช่เล่าจื้อ ไม่ใช่พระแม่มารี ไม่ใช่ขงจื้อ หรือพระแม่แคทเธอรีนแห่งเจนัว เอาบุคคลที่ร่วมยุคร่วมสมัยกว่านั้นหน่อย ผมไม่ใช่ท่านบรมหังสาโยคานันทะ หรือพระแม่มีล่านะครับ ผมรู้ว่าโดยรากฐานของเรา โดยแก่นแท้ของเรา เราทุกคนเหมือนกัน ว่าผมคือผ้าที่ถูกตัดออกมาจากผืนเดียวกัน เช่นเดียวกับท่านที่เป็นเลิศเหล่านั้น แต่ผมไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นเลิศแบบพวกท่านเหล่านั้นสักหน่อยเลยครับ พระเจ้า อันที่จริงเธอก็ได้แสดงความเป็นเลิศแบบพวกท่านเหล่านั้นออกมานะ แต่เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาพูดถึงเรื่องนั้นกันในอีกไม่กี่นาที มันสมบูรณ์แบบกับเธอแล้วในตอนนี้ กับสิ่งที่เธอกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ ที่เธอไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำเช่นนั้นอยู่ เธอรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วใช่ไหม เธอรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วใช่ไหม หรือไม่ใช่ นีน บางครั้งผมมีช่วงเวลาที่ยากลำบากแม้แต่กับแนวคิดที่ฟังดูดีและดูเหมือนจะถูกต้องทางจิตวิญญาณ บางครั้งผมก็คิดว่าการบอกกับตัวเองว่ามันสมบูรณ์แบบแล้วที่ผมก้าวหน้าไปได้ช้ามากในการทำตนให้เหมือนกับว่าผมได้ตื่นขึ้นมาพบกับความจริงที่ว่าตัวผมนั้นตื่นอยู่แล้วเป็นเพียงแค่การพูดปลอบใจตัวเอง นี่เป็นวิธีการแก้ตัวในอดีตของผม และเป็นการให้อภัยกับความล้มเหลวในปัจจุบันของผม พระเจ้า อย่างแรกเลยนะ ไม่มีอะไรต้องให้อภัยหรอก ก็เหมือนกับการที่เธอไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องให้อภัยเด็กอายุสิบขวบที่ท่องสูตรคูณไม่ถูก หรือเด็กอายุสี่ขวบที่เผลอทำนมหกในงานวันเกิดของเขานั่นแหละ เธอไม่จำเป็นต้องให้อภัยใดๆ เพราะเธอเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่าสิ่งเหล่านั้นสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร ความเข้าใจได้เข้ามาแทนที่การให้อภัยในจิตใจของเหล่าคุรุ บทที่สามสิบห้า ตอนที่สาม เธอจะรู้สึกกับทุกสิ่งในแบบเดียวกับที่เธอเลือกจะรู้สึก นีน ผมรู้ครับ ผมรู้ พระองค์บอกเรื่องนี้กับผมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งผมก็เห็นด้วย และซาบซึ้งในตรรกะที่หมดจดงดงาม และเปี่ยมไปด้วยความใจดีมีเมตตาที่ว่านี้จริงๆ แต่ทว่าสำหรับผมแล้ว แนวคิดอันสมบูรณ์แบบที่ว่านี้ บางทีก็ยังให้ความรู้สึกเหมือนเป็นช่องทาง เพื่อใช้ในการหลบหนี หรือข้อแก้ตัวอันดีเลิศมากกว่า ด้วยเหตุผลบางประการ แนวคิดที่ว่าทุกอย่างล้วนดีอยู่แล้ว ทำให้ผมไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มเติม เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้น พระเจ้า แน่นอนว่าเธอไม่จำเป็นต้องทำอะไรทั้งนั้น ความจำเป็นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ ไม่มีใครมาคอยจดคะแนนความประพฤติของเธอ ไม่มีใครมาคอยตัดสินพิพากษาหรือลงโทษอะไรเธอหรอก ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องของความจำเป็น แต่เป็นเรื่องของความปรารถนาต่างหาก นีน ผมพูดได้อย่างเต็มปากว่า ผมมีความปรารถนา ผมปรารถนาเป็นอย่างยิ่งที่จะทำตามที่พระองค์เชื้อเชิญให้เราทุกคนทำมาตลอด ประกาศและเปิดเผย แสดงออกและเติมเต็ม กลายเป็นและมีประสบการณ์ถึงตัวตนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในขั้นต่อไป ตามวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยมี เคยจินตนาการว่าเราคือใคร ผมคิดว่าตัวเองไม่สามารถมองเห็นถึงความสมบูรณ์แบบได้จากการต้องใช้เวลามากกว่า เจ็ดสิบ ปี เพียงเพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมผมถึงได้มาอยู่ที่นี่แค่เพียงเรื่องเดียว นับประสาอะไรกับการใช้ชีวิตได้ตามแนวคิดอันยอดเยี่ยมต่างๆเหล่านั้นที่พระองค์บอก พระเจ้า งั้นลองคิดถึงกระบวนการเติบโตของเธอในแง่นี้ดู หากเธออยู่ในช่วงเวลาก่อนการมาถึงของ ยกตัวอย่างเช่น เล่าจื้อ เธอคิดว่าตนเองจะอยู่ในสถานะที่สามารถตอบคำถามจนกลายเป็นหนังสือเก้าเล่มที่มีเนื้อหากว่า สามพัน หน้านี้ได้ไหมล่ะ นีน คงไม่ได้ครับ พระเจ้า คงไม่ได้งั้นหรือ นีน ไม่ได้อย่างแน่นอนครับ พระเจ้า ดังนั้นเธออาจเป็นหนึ่งในผู้ตั้งคำถามที่มีผลงานเขียนมากที่สุดในยุคของเธอแล้ว และเธอเชื่อหรือเปล่าว่าคำถามที่เธอถามและคำตอบที่เธอได้รับทำให้เธอได้รับประโยชน์น่ะ นีน เชื่อแน่นอนครับ พระเจ้า เธอเชื่อหรือเปล่าว่างานเขียนของเธอเหล่านั้นได้ทำประโยชน์ให้กับผู้คนให้กับผู้อื่นน่ะ นีน ไม่แน่ใจครับ แต่คงมีบางคนแหละที่บอกว่าคำถามและคำตอบเหล่านี้มีประโยชน์ ผมคิดว่าถ้าผมเชื่อว่างานเขียนเหล่านี้มีประโยชน์จริงๆ คำตอบก็คือเชื่อครับ ว่ามันทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นด้วยเช่นกัน ผมไม่ได้อยากที่จะโอ้อวดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าผมสามารถติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าได้ เอาจริงๆ ผมไม่ได้รู้สึกอวดดีว่าตัวเองนี่เจ๋งแฮะ แต่รู้สึกเจียมตนมากกว่า ไม่ได้คิดว่าตัวเองเจ๋งกว่าใคร และผมก็อยากที่จะรู้สึกแบบนี้ตลอดไป พระเจ้า เธอจะรู้สึกกับทุกสิ่งในแบบเดียวกับที่เธอเลือกจะรู้สึก โดยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเธอว่าเธอคือใคร ทำไมเธอถึงได้มาอยู่ที่นี่ และเธอปรารถนาที่จะแสดงตัวตนของเธอนั้นออกมาอย่างไร หากเป็นอย่างนั้น เธอเลือกที่จะรู้สึกว่าการที่เธอไม่รู้สึกว่าการปฏิบัติตัวของเธออยู่ในระดับเดียวกับพระแม่มารี หรือเล่าจื้อ หรือใครก็ตามที่ได้รับการพิจารณาว่าเป็นคุรุนั้นสมบูรณ์แบบได้หรือไม่ บทที่ สามสิบห้า ตอนที่สี่ การประพฤติตนของผู้ตื่นรู้ นีน ตกลงครับ แต่ผมต้องการมากกว่านี้อีก ผมคิดว่าพระองค์อาจเรียกสิ่งนี้ว่าความปรารถนาที่เพิ่มพูนขึ้นของผมก็ได้ ผมอยากรู้ว่าพวกเราจะตระหนักรู้ได้ถึงอะไร หากผมและสมาชิกคนอื่นๆในเผ่าพันธุ์ของเราตื่นขึ้น พวกเราจะประพฤติตนอย่างไร หากพวกเราเริ่มทำตัวแบบคนที่ตื่นขึ้นแล้ว พระเจ้า จริงๆ ฉันได้ตอบคำถามนี้ไปแล้วนะ ในการพูดคุยกันของเราก่อนหน้านี้ นีน พระองค์จะกรุณาตอบอีกครั้งตรงนี้ได้ไหมครับ เพื่อช่วยพวกเราจากการต้องย้อนกลับไปค้นหา พระเจ้า ได้สิ หากเธอเลือกที่จะประพฤติตนดังเช่น ผู้ที่ตระหนักได้ว่าเขาหรือเธอได้ตื่นขึ้นแล้ว ก็มีอยู่หลายอย่างที่เธอจะทำ นีน ขอเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมจากรายการทั้ง สิบหก รายการที่ทำให้เราแตกต่างจากสวส ที่พระองค์เชื้อเชิญให้เราทำตามนะครับ พระเจ้า ได้เลย เพิ่มเติมจากรายการเหล่านั้น ประการแรก เธอจะไม่ยอมปล่อยให้ความคิดด้านลบคงอยู่ในใจของเธอ ไม่เลี้ยงมันเอาไว้ในจิตใจโดยการคิดถึงมันอยู่เรื่อยๆ หากความคิดด้านลบเล็ดลอดเข้ามา เผลอคิดมันขึ้นมา เธอจะกำจัดมันออกจากใจได้ทันที โดยการที่เธอจะเปลี่ยนไปคิดอย่างอื่นอย่างตั้งใจ เธอจะเปลี่ยนไปคิดอย่างอื่นได้อย่างง่ายดาย ไม่ได้รู้สึกว่ายาก ทำไม่ได้ หรือฝืนอะไร เธอจะรักตัวเองในแบบที่เธอเป็นอย่างเต็มที่ และเธอจะรักทุกคนในแบบที่พวกเขาเป็นอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน จากนั้นเธอจะรักชีวิตอย่างที่เป็นอยู่อย่างเต็มที่ ไม่มีความจำเป็นต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆ เห็นทุกอย่างว่าเป็นเพียงสิ่งที่เธอต้องก้าวผ่าน เพื่อที่เธอจะได้รู้และเข้าใจเกี่ยวกับมัน สร้างสนามแห่งประสบการณ์ สร้างเหตุการณ์ที่เปิดโอกาสให้เธอแสดงสิ่งที่เธอเป็นแบบนั้นออกมาได้ เธอจะไม่ให้อภัยใครและอะไรอีกเลย เพราะรู้แล้วว่าการให้อภัยนั้นไม่จำเป็น และไม่ได้เป็นธรรมชาติเดิมแท้ของมนุษย์ที่รู้ตัวว่าตื่นแล้ว เธอจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการถือความคิดที่ว่าจำเป็นต้องได้รับการให้อภัยหมายถึงการถือความคิดว่ามีการบาดเจ็บหรือการถูกทำร้ายเกิดขึ้น ในฐานะมนุษย์ที่ตื่นแล้ว เธอจะตระหนักได้ว่าการบาดเจ็บหรือการถูกทำร้ายไม่สามารถเป็นไปได้ในประสบการณ์ของความเป็นพระเจ้า ซึ่งก็คือสิ่งที่เธอเป็น ดังนั้นเธอจะแทนที่การให้อภัยด้วยความเข้าใจในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ซึ่งจะนำไปสู่ความเมตตากรุณาผู้อื่นโดยธรรมชาติ เพราะเธอจะรับรู้และเห็นแจ้งถึงความเจ็บปวด ความโกรธ หรือความโศกเศร้าที่พวกเขารู้สึกอยู่นั้นอยู่ในระดับที่สูงมาก จนทำให้พวกเขาต้องละทิ้งธรรมชาติ ตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาไป และกระทำตนเช่นเดียวกับที่พวกเขาทำ ในฐานะบุคคลที่ตื่นแล้ว เธอจะไม่คร่ำครวญถึงความตายของผู้อื่นแม้แต่ชั่วขณะเดียว เธออาจจะเศร้าโศกกับการสูญเสีย แต่ไม่ใช่กับการตายของพวกเขา อันที่จริงแล้ว เธอจะเฉลิมฉลองให้กับช่วงเวลาแห่งความรักและความสุขที่พวกเขาได้แบ่งปันกับผู้อื่น และความจริงที่ว่าพวกเขายังคงมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างอิสระและน่าอัศจรรย์ในการสำแดงตัวเองออกมาของกระบวนการวิวัฒนาการส่วนตัวของพวกเขา ด้วยเหตุผลเดียวกันนั้น เธอเองก็จะไม่หวาดกลัวหรือคร่ำครวญถึงความตายของตัวเองเช่นกัน สุดท้ายเธอจะตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงานที่กำลังสั่นสะเทือนทุกๆสิ่ง ดังนั้นเธอจะใส่ใจมากขึ้นกับการสั่นสะเทือนของทุกสิ่งที่เธอกิน ทุกสิ่งที่เธอสวมใส่ ทุกสิ่งที่เธอดู อ่าน หรือฟัง และที่สำคัญที่สุดคือ ทุกสิ่งที่เธอคิด พูด และทำ เธอจะปรับเปลี่ยนการสั่นสะเทือนของพลังงานของตัวเธอเอง และพลังงานชีวิตที่เธอสร้างขึ้นรอบๆตัวเธอในทันที หากเธอพบว่ามันไม่สอดคล้องกับความเข้าใจสูงสุดที่เธอมีต่อตัวเองว่าเธอคือใคร และไม่สอดคล้องกับตัวตนที่เธอเลือกจะแสดงออก บทที่ สามสิบห้า ตอนที่ ห้า เธอเคยทำทุกอย่างที่ฉันได้กล่าวมาหมดแล้ว นีน ทั้งหมดนั่นฟังดูเหมือนเป็นคำบัญชาที่สำคัญมากที่เราต้องทำตาม พระองค์เห็นหรือยังครับ มันเลยทำให้ผมรู้สึกท้อแท้ในช่วงเวลานี้จากประสบการณ์ของผม เป้าหมายเหล่านั้นยากที่จะบรรลุได้ สิ่งเหล่านั้นคือพฤติกรรมของเหล่าคุรุที่ยากมากที่จะเลียนแบบ พระเจ้า อันที่จริงแล้วประสบการณ์ที่เธอเคยได้รับนั้นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งที่เธอกล่าวมาเลยนะ นีน เอ่อ ผมไม่รู้ว่าพระองค์กำลังพูดถึงเรื่องอะไร พระเจ้า ทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่เธอเคยมีประสบการณ์มาหมดแล้ว เธอเคยมีห้วงขณะที่ถอยห่างจากความคิดเชิงลบด้วยการแค่เปลี่ยนใจไปคิดอย่างอื่นแทน เธอเคยมีห้วงขณะที่เธอรักตัวเอง รักคนอื่นๆ และรักชีวิตอย่างเต็มที่ ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต แม้ว่าเธอจะไม่ได้ชอบใจทุกอย่างเหล่านั้นในชีวิตของเธอก็ตาม เธอเคยมีช่วงขณะที่เธอรู้สึกว่าตัวเธอไม่จำเป็นต้องให้อภัยใครสักคนสำหรับบางสิ่งที่พวกเขาได้ทำ เธอรู้และเข้าใจโดยไม่ได้เข้าข้างหรือประณามในสิ่งที่พวกเขาทำ มีใจเป็นกลาง เธอรู้และเข้าใจว่าทำไมและด้วยเหตุใดพวกเขาถึงทำแบบนั้น เธอเคยมีห้วงขณะที่เธอเปลี่ยนจากการคร่ำครวญเป็นการเฉลิมฉลอง เคารพยกย่อง หลังจากการตายของผู้อื่น ในทำนองเดียวกัน เธอก็เคยมีห้วงขณะที่ไม่หวั่นกลัวความตายของตัวเองอย่างแท้จริงเช่นกัน และสุดท้ายมีหลายครั้งที่เธอรู้สึกได้ถึงการสั่นสะเทือนของห้วงขณะนั้น ของบางสิ่งที่ตัวเธอกำลังส่งออกไป ของบางสิ่งที่เธอถูกเชื้อเชิญให้กิน สวมใส่ หรือทำ และตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนเหล่านั้นโดยการเปลี่ยนคลื่นความถี่ของพลังงานของตัวเอง ด้วยการตัดสินใจใหม่เกี่ยวกับอะไรก็ตาม ที่เธอถูกเชื้อเชิญให้เผชิญหน้าหรือมีประสบการณ์ เธอทำทุกอย่างนั้นมาหมดแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่นอกเหนือความสามารถของเธอ ไม่มีแง่มุมใดๆของประเด็นเหล่านี้ที่อยู่นอกเหนือความรู้ความเข้าใจของเธอ ไม่มีคำอธิบายใดๆในที่นี้ ที่เกินกว่าระดับความรู้ความชำนาญของเธอ ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่มีจิตสำนึก เธอเพียงแค่ต้องตัดสินใจ ลงมือทำสิ่งเหล่านี้ให้บ่อยขึ้นก็เท่านั้นเอง บทที่ สามสิบห้า ตอนที่ หก เธอก็แค่ลงมือทำให้บ่อยครั้งขึ้นเท่านั้นเอง โอ้พระเจ้า นีน ผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะง่ายขนาดนั้น พระเจ้ามันก็ง่ายขนาดนั้นนั่นแหละ นีน พระองค์คิดว่าผมจะทำได้ไหมครับ พระองค์คิดว่าพวกเราทุกคนจะทำได้ไหม ผมรู้ว่าผมกำลังอ้อนวอนร้องขอคำตอบจากพระองค์ในที่นี้ แต่ พระเจ้า แน่นอนว่าเธอทำได้อยู่แล้ว เธอก็แค่สังเกตดูพฤติกรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อเธอ และแทนที่มันด้วยการตอบสนองต่อคำเชื้อเชิญของชีวิตที่เธอเลือกในปัจจุบัน เธอไม่เคยเปลี่ยนสิ่งที่เธอเรียกว่านิสัยหรือความเคยชินที่ไม่ดีของเธอบ้างเลยหรือไง นีน เคยครับ แต่พวกเราส่วนใหญ่ก็สามารถตอบได้ว่าเคย ประสบการณ์ความสำเร็จในเรื่องนั้นอยู่บ้าง พระเจ้า นั่นแหละ และอะไรที่ทำให้เธอสามารถเปลี่ยนนิสัยหรือความเคยชินที่ไม่ดีนั้นได้ล่ะ นีน ผมก็แค่ต้องการครับ ผมก็แค่ตัดสินใจว่าผมต้องการที่จะเปลี่ยนมัน พระเจ้า และอะไรที่ทำให้เธอตัดสินใจแบบนั้น นีน พอมองย้อนกลับไปผมคิดว่ามันเป็นแค่ความปรารถนาอันเรียบง่ายกระมังครับ ผมแค่ไม่ปรารถนาที่จะแสดงออกหรือได้รับประสบการณ์จากพฤติกรรมแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว ในกรณีของผม นิสัยที่แย่ที่สุดของผมที่สามารถเลิกทำได้ก็คือการสูบบุหรี่ ซึ่งผมสูบมันมานานกว่า ยี่สิบ ปี ต้องสูบประมาณหนึ่งของครึ่งต่อวัน แล้ววันหนึ่งผมก็แค่ตัดสินใจเลิกสูบ ผมคิดว่าหักดิบคือคำที่ใช้กัน วันหนึ่งผมสูบอยู่ดีๆ พอวันต่อมาก็เลิกเลย นั่นมันก็กว่า สามสิบ ปีมาแล้ว ผมคิดว่านี่ไม่ใช่นิสัยแย่ๆเพียงอย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่าได้เลิกไป พระเจ้า ซึ่งเธอก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ดำเนินมายาวนานหลายสิบปีได้อย่างกระทันหัน นีน ใช่ครับ พระเจ้า ในขณะนั้นเธอได้เปลี่ยนจากคนที่ตื่นแล้ว แต่ไม่รู้ตัวว่าหรือมีพฤติกรรมแบบคนที่ตื่นแล้วไปสู่คนที่รู้ว่าตัวเองตื่นอยู่แล้ว และเลือกที่จะทำตัวแบบผู้ที่ตื่นแล้ว นั่นคือการห่างแค่เพียงก้าวเดียว หนึ่งการตัดสินใจเดียว ตามที่เธอตัวเธอเองเป็นคนพูดไว้ก่อนหน้านี้ในการสนทนาครั้งนี้ และหนึ่งก้าวที่ว่านั้นเธอสามารถทำมันได้ง่ายมาก เธอสามารถวิวัฒน์ตัวเองได้ง่ายมาก เพราะนี่ไม่เหมือนกันกับการเลิกนิสัยที่ไม่ดี ไม่ใช่แม้กระทั่งการนำนิสัยใหม่ไปปรับใช้ในชีวิต มันเป็นแค่การลงมือทำในสิ่งที่เธอเคยทำมาก่อนแล้วในชีวิต ในตอนนี้เธอก็แค่ทำมันให้บ่อยครั้งขึ้นเท่านั้นเอง บทที่ สามสิบห้า ตอนที่ เจ็ด ตอนจบค่ะ บัดนี้เธอได้ตื่นแล้ว เอเมน นีน พระองค์รู้ไหม ผมไม่เคยคิดในแง่นั้นมาก่อนเลย ผมไม่เคยคิดถึงความจริงที่ว่าทุกการกระทำในชีวิตของผมนั้น เป็นสิ่งที่ผมเคยทำมาก่อนแล้วทั้งนั้น ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมต้องบรรลุ ไม่ใช่สิ่งที่ผมได้รับการเชื้อเชิญ ให้ทำมันอีกครั้ง ผมคิดว่าพวกมันเป็นทักษะที่ผมจำต้องหามา ไม่ใช่พฤติกรรมที่ผมได้รับคำชี้แนะให้ทำซ้ำใหม่ ตอนนี้ผมได้เห็นในสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ผมเห็นแล้วว่าผมสามารถไปในที่ที่ผมอยากไปได้ง่ายกว่าที่ผมเคยคิดไว้ เพราะผมเคยไปที่นั่นมาแล้ว ผมรู้ทางไปที่นั่น และนี่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้น ว้าว สิ่งนี้ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นมากเลยครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นมาก ผมไม่จำเป็นต้องสร้างตัวเองขึ้นใหม่ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ผมแค่ต้องคืนสถานะให้ตัวเอง กลับไปเป็นตัวของตัวเอง นำตัวเองกลับไปสู่ห้วงขณะนั้นของชีวิตของที่ผมเคยอยู่มาก่อนแล้ว พระเจ้า นี่คือการตื่นครั้งยิ่งใหญ่ บัดนี้เธอได้ตื่นขึ้นมาพบกับความจริงที่ว่า จริงๆ ตัวเธอนั้นตื่นอยู่แล้ว นีน ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้แล้วใช่ไหมครับ พระเจ้า ไม่มีแล้ว นีน งั้นนี่ก็จบแล้วสิครับ พระเจ้า จบแล้ว นีน ขอบคุณครับพระเจ้า ขอบคุณมาก เพื่อนอันเป็นที่รักยิ่งของฉัน ฉันจะจดจำประสบการณ์นี้ไว้ตลอดไป จะสำนึกในบุญคุณของพระองค์ตราบจนวันสุดท้ายของชีวิต พระเจ้าซึ่งจะไม่มีวันมาถึง นีน ซึ่งจะไม่มีวันมาถึง เอเมน และเอเมน ก็จบบทที่ สามสิบห้า นะคะ ขอขอบคุณเพจของคุณอุดมเกียรติมาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ